การเมืองไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ความคิดอยู่ในใจของพวกเราทั้งสามคนแต่เราคิดว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงในความคิดของนักการเมืองผู้ชายบางคนเท่านั้นนะทำไมรู้ไหมฮะผู้ชายที่เป็นนักการเมืองบางคนเนี่ยกลัวผู้หญิงเข้ามาแล้วจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเขาจะไปทำดีกว่านะทำไมรู้ไหมฮะเพราะนักการเมืองผู้ชายเน้นบางคนเอานิสัยผู้หญิงมาใช้อย่างที่เมื่อกี้นี้คุณเทพพิทักษ์ก็ก็บอกมาแล้วเนี่ยนะฮะทำไมมีนิสัยไม่ดีของผู้หญิงบางอย่างและบางคนเช่นช่างนินทาชอบเมาส์ ตลอดปะเลยนะลองดูนักการเมืองไทยบางคนผู้ชายด้วยซ้ำนิสัยผู้หญิงเปียบเลยนินทาชอดหมดเลยใครเป็นยังไงพรรคโน้นเป็นอย่างนี้พรรคนี้เป็นอย่างนั้นรู้หมดทุกพรรคที่ไม่ดียกเว้นความไม่ดีของพรรคตัวเองไม่มีแพลมออกมาเลยเออก็บอกให้นะ เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยผมขอต่อนิดหนึ่งไหนๆมีคุณสุภาพสตรีอยู่ในที่นี้เผอิญมองไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ผู้ดำเนินรายการไปถึงสามสาวทางฝากโน้นนี่นะฮะสวยหมดทุกคนไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องสำอางเพราะสวยโดยธรรมชาตินะฮะแต่ผู้หญิงเนี่ยควรจะรู้เรื่องเครื่องสำอางผู้หญิงทำเครื่องสำอางเพื่อนักการเมืองชายบางคนหน่อยเถอะครับเริ่มต้นผู้หญิงปกติเขาเขาต้องล้างหน้าก่อนแต่งหน้าใช่ไหมฮะขอแนะนำว่าถ้าเผื่อจะทำเครื่องสำอางสำหรับนักการเมืองชายบางคนนะฮะควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ล้างหน้าด้วย นี่ฮะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ Kiles Wash แปลเป็นไทยก็คือล้างกิเลสนะฮะล้างมันซะออกจากใบหน้าของมันนะฮะสำหรับนักการเมืองชายบางคนการใช้กิเลสวอชออกไปแล้วล้างด้วยสำลีอาจจะได้ผลแต่สำหรับบางคนขอแนะนำสกอตไบรท์ มันถึงจะสะใจและขูดออกได้หมด เมื่อล้างหน้าเสร็จแล้วผู้หญิงก็ต้องมีใช้ Skin Toning Lotion สมานผิวนะฮะของผู้ชายนักการเมืองบางคนผู้หญิงผลิตออกมาเลย นี่ฮะเป็น toning lotion เหมือนกันอ่านว่า Dassendan ก็คือดัดสันดานมันนั่นเอง ปรับสภาพสันดานมันให้ดีขึ้น เมื่อเช็ดไปเสร็จแล้วผู้หญิงก็จะต้องมีการแต่งต่อขอแนะนำยังไง essence ก็คือยางอายนั่นเองผสมกับไม่โกงเอามาเขย่าเขย่ารวมกันทาหน้ามันที่จะรู้จักว่าไม่โกงกินเพราะว่าถ้าเกิดโกงกินมันต้องอายศักดิ์ศรีวงตระกูลของมันมั้ง นี่แหละ
ท่านผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้อาวุโสทั้งสอง และเจ้าหน้าที่ Direct Sale พ่อยอดดวงใจของดิฉัน พี่ดำค่ะ ท่านมาบอกว่าหัวหน้าของดิฉัน เป็นแม่ยอดชีวา ส่วนพี่สุชาดาเป็นแม่ยอดชีวี แต่สำหรับจารินีเห็นจะคือแม่ยอดเทพีสีโดม ย้ำกันตรงนี้เลยนะคะว่าการเมืองน่ะเป็นเรื่องของผู้หญิงค่ะถ้าผู้หญิงเป็นเพศที่ไร้ความสามารถแล้วเราก็ธรรมชาติก็คงไม่เลือกผู้หญิงให้มาเป็นแม่ของเราหรอกค่ะ นักการเมืองนะคะให้เป็นผู้ชายยิ่งใหญ่ปานใดก็ตามยังต้องยกมือไหว้แม่ของตัวเองเลยและถ้าการเมืองไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงแล้วเราก็การเมืองเป็นเรื่องของอะไรคะแล้วผู้หญิงจะทำอะไรคะท่านจะให้อยู่บ้านร้อยมาลัยไกวเปเลี้ยงลูกถอดรองเท้าหุงข้าวกวาดบ้านซักผ้าล้างจานขัดห้องน้ำเล่นไพ่เหรอคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วนะคะโลกหมุนไปแต่เหตุไฉนผู้ชายไทยถึงไม่หมุนตาม ย้ำ ย้ำกันตรงนี้เลยนะคะว่าผู้หญิงไทยไม่ใช่อีแอบเพราะฉะนั้นผู้ชายไม่มีสิทธิ์แอบไม่มีสิทธิ์ซ่อนไว้ให้ผู้หญิงเป็นคนรับใช้แต่ในบ้าน เหรียญน่ะมันมีสองด้านตอนนี้เราเห็นมันเพียงด้านด้านเดียวเท่านั้นแหละนะคะ บนด้านด้านนี้เราเห็นว่าสังคมกำลังเปิดโอกาสให้แต่ผู้ชายเท่านั้นที่แสดงความสามารถท่านผู้มีเกียรติคะจะไม่ลองพลิกดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญเหรียญนี้หรอคะ ในอีกด้านหนึ่งของความแตกต่างเราพบว่าผู้หญิงก็มีคุณค่าความสามารถและสติปัญญาเทียบเท่ากับชายเหมือนกัน อาจารย์คะคราวหน้าเราจะไม่โต้วาทีกันในยตินี้แล้วนะคะเพราะเรารู้กันแล้วว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงแต่การเมืองเป็นเรื่องของคนทุกคน
พี่ดำนะคะตั้งแต่แรกเลยนะคะมาบอกว่า ผู้หญิงเนี่ยให้ไปยุ่งเรื่องของการบ้านพี่สุชาดานะคะฝากมาบอกนะคะบอกว่าอ้าวผู้ชายบอกว่าให้ผู้หญิงเนี่ยไปยุ่งเรื่องของการบ้านแต่ผู้หญิงบางคนบอกว่าก็ผู้ชายไม่ชอบทำการบ้านแล้วอย่างเงี้ยจะให้ผู้หญิงทำยังไงคะ และอย่างสภากาแฟสภากาแฟก็จะเปลี่ยนไปนะคะจากสภากาแฟก็จะเปลี่ยนเป็นสภากบดำกบแดง เหตุการณ์ในสภาก็จะเปลี่ยนไปประเภทที่ยกมือบอกว่าท่านประธานครับขอให้คนนั้นถอนคำพูดขอให้คนนี้ถอนคำพูดถอนกันอยู่นั่นนะคะประธานไม่ใช่หมอฟันสักหน่อยนะคะจะเปลี่ยนไปจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็นท่านประธานคะอ่ะมีอะไรเหรอจ๊ะคือศรีสมรค่ะเขาเขาทำผิดกฎข้อไหนเหรอจ๊ะคือศรีสมรเขาทำไมเหรอจ๊ะเขาค้อนหนูค่ะ นะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบน่ารักนะคะประนีประนอมเป็นกันเองเวลาหาเสียงเวลามีเรื่องขัดแย้งกันเนี่ยจะไม่มีการจ้างมือปืนเก็บหัวคะแนนเก็บบุคคลสำคัญเก็บอะไรต่างๆไม่มีผู้หญิงเวลาโกรธกันอย่างมากก็จิกตีข่วนหยิกบิดพุงดึงหูนะคะโกรธกันมากๆหน่อยก็ไม่เท่าไหร่นะคะไปตลาดเอาหนามทุเรียนมาตบสองสามทีก็ หายนะคะ และอย่างเวลาปิดประชุมสภาเนี่ยเราก็จะไม่ปิดกันแบบธรรมดากดออดปิดประชุมแยกย้ายกันกลับ เราจะปิดกันแบบท่านประธานก็จะบอกว่าเอาละก่อนปิดประชุม ขอเชิญสสจังหวัดศรีสะเกษสสก็จะขึ้นมาค่ะดิฉันสสจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะเคล็ดลับแม่บ้านก่อนปิดประชุมวันนี้ เวลาทานปลาแล้วมือขาวไม่ต้องตกใจเอาไปจุ่มในน้ำมะนาวนะคะ ผสมกับน้ำชามือก็จะหายคาว ปิดประชุมแต่เพียงเท่านี้ นี่เห็นไหมคะบรรยากาศบ้านเมืองเนี่ยก็อาจจะเบาลง
โอ้ดูไม่จืดเลยฮะสภากบดำกบแดง เปลี่ยนจากขอประท้วงเป็นขอประแป้ง <laughs> น่ารักน่าดูเลยขอถอนคำพูดที่เป็นขอค้อนขอข่วนขอหยิกผิดข้อบังคับขอตบด้วยหนามทุเรียน นี่ประเทศไหนนี่ปัญญาอ่อนขนาดนี้ เออ น้องณัฐาพูดคลุมเครือหลายตอนนะบอกผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยชอบทำการบ้านพี่เทพิทักษ์แอบกระซิบมันขึ้นอยู่ว่าแบบฝึกหัดเนี่ยมันน่าทำว่า บางทีไปเจอแบบฝึกหัดโจทย์เก่าๆเบื่อเบื่อแล้วก็ท่านยกแทชเชอร์ยกอินทิราคานธียกนางคลินตันท่านก็ลืมไปว่าอียิปต์ล่มสลายเพราะคลีโอพัตราฟิลิปปินส์เจออีอิเมลดามาโกสนะฮะเมืองจีนเจอซูสีไทเฮาเมืองไทยเราแค่ข้ามภูเขาสามลูกก็เรียบร้อยแล้ว น่ากลัวมากต้องบอกตัดเป็ดเอาไปกินอะไรเนี่ยนะฮะทางการการเมืองมันมีแต่ตัดงบนะฮะไอ้ตัดให้เป็ดกินเนี่ยมันไม่มีในทางการเมืองนะฮะโอ้โหน่ากลัวสงสัยเป็นเจ้าของสโลแกนเฉือนเฉียบขาดไม่พลาดแม้แต่เซนเดียว เราไม่ได้กีดกันสิทธิสตรีแต่เราดูแล้วว่าหน้าที่ของผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นก็คือหน้าที่แห่งความเป็นแม่นะฮะไหนๆเราก็รักแม่แล้วนอกจากมีแม่ของเราคนหนึ่งแล้วเรายังมีอีกแม่หนึ่งก็คือแม่โดมเพราะฉะนั้นอยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าแม่จ๋าวัยหกสิบใกล้มาแล้วหรือนี่อยากให้แม่ยั่งยืนสักหมื่นปีอยู่เป็นสีธรรมศาสตร์สีชาติไทย ยินเสียงแม่กล่อมลูกกังวานแว่วโอ้ลูกแก้วลูกขวัญอย่าหวั่นไหวห่างอกแม่ไปอยู่หนตำบลใดจงสืบใจรับใช้ชาติราษฎร ช่อชงโคลานโพจำปีน้ำตาพร่างพรมเพราะเห็นลูกโดมเป็นคนดี
โอ้โห
ยกย่องแม่เหลือเกินอาจารย์อภิชาติดำดียกย่องแม่
นี่เป็นปิดท้ายที่เข้ากับธรรมศาสตร์ไง
เออใช่ค่ะให้เห็นความสำคัญของเพศหญิงว่าควรจะเป็นแม่
อืม
ก็ใช่สิทุกวันนี้เป็นแม่ครัวกับแม่บ้านเท่านั้นแหละ
เออแต่แม่จริงๆแม่โดมก็สร้างลูกโดมมาเยอะ
เยอะค่ะ
ถูกไหม
เยอะ
แม่โดมก็สร้างลูกโดมมาเยอะลูกโดมก็เข้ามามีบทบาททางการเมืองนี่เยอะเลย
ใช่
ถูกไหม
ใช่
บทบาทเยอะแยะเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรแต่อะไรนะนักการเมือง
ก็ใน ในปัจจุบันนี้ไงใช่ไหมคะ
อืม
เออเราสามารถมา แสดงศักยภาพในเวทีการเมืองได้อย่างสง่างามนะผู้หญิงเราต้องยกย่องกันเนาะเพียงแต่ว่ามีบางคนที่เขาไม่พยายามที่จะให้เวทีเราเยอะในเวทีการเมืองก็มีการเชื่อเฉือนกันแต่นั่นแหละตามหลักประชาธิปไตย
เออ เออ เออ
มันต้องเคารพความคิดของกันและกัน
แต่ว่านี่เป็นลักษณะของการแบบคล้ายๆเหมือนโต้วาทีไปในตัวถูกไหม
โต้วาทีค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ผู้หญิงก็ต้องมีลูกเล่นก็ต้องโดนอะไรนะ
ทนกัด
โดน โดนกัดจากฝ่ายผู้ชาย
<laughs> ใช
ผู้ชายก็ต้องกัดคืน
่ อ่าฮะ
และไอ้คำเนี้ยมันเป็นเรื่องที่พูดในสมัยนั้น
ว่า
ก็คือฟันให้ยับสับให้แหลกแล้วแจกให้เป็ดเนี่ยนะ
นี่
ใช่ไหม
เพราะมีข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์ตลอด
เมื่อก่อนนี่แต่ว่านี่เราจะเห็นว่านี่ยี่สิบแปดปีมาแล้วเนี่ยมาถึงวันนี้จะไม่มีข่าวแบบนี้อีกแล้ว
ฟันให้ยับ
สับให้แหลกแล้วแจกให้เป็ด
สับให้แหลกแล้วแจกให้เป็ด
คือไอ้ที่บอกว่าสอนชับตัดให้แจกให้เป็ดเลยนี่มันเร็วไป
อ๋อต้องสับก่อน
เพราะว่าเป็ดมันกินยากหน่อยต้อง
ใช่
ฮะ
ต้องสับก่อน
สับให้แหลกแล้วแจกให้เป็ดเป็ดมันจะกินง่ายคือปั๊บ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 เพราะว่ามันมีคนอย่างนี้ไงเคยตัดปุ๊บเป็นก้อนเลยเนี่ยนะ
มีหน้า อืม
ไม่ได้ไปซันเนี่ยนะเด็กเป็ดจริงๆก็ไปคว้าคอเป็ดตัดคอเป็ดยังเอาออกมาได้อยู่
เอาคืนมาให้หมอเย็บต่อ
เออ ยังพอได้อยู่ถูกไหมฮะ
เสียดาย
แต่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยตอนหลังนี่มันหมดไปแล้วหมดยุคนี้แล้ว
โอ้ยดีใจจังเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเป็ด
ไม่ใช่ดีใจคือ ไม่ใช่ผู้หญิงเสียดายไง คือคือก่อนจะทำเนี่ยคิดหน้าคิดหลังซะก่อน
อ่าว่ามันไปแล้วไปรับนะ
อืม
แล้วมันมีอันเดียวในโลก
นี่ไงที่เราไปกินอาหารไปกินในตัวเดียวอันเดียวเนี่ยอย่าลืมถ้าไอ้ตัวเดียวอันเดียวเป็นของแฟนเราเนี่ยเราจะเศร้าน้ำตาร่วงนะ
อืม ทั้งชาตินะ
วันไหนขาดเธอแล้วเธอจะรู้สึกวันไหนขาด
วันไหนฉันขาด
วันไหนฉันขาดแล้วเธอจะรู้สึกถูกไหมครับ
ขาดแล้วเธอจะรู้สึกโอ
ถูกไหม้
ยใช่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 หรือเปล่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้แซวอันนี้คือตัวอย่างในสมัยนั้นแต่สมัยนี้ไม่ใช่ละ
ค่ะ สมัยนี้เขาใช้อะไรคะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาสอนกันดูสิที่เราดูคลิปไวรัลไวรัลเนี่ยมันเขาว่าไอ้ประเภททำร้ายแบบนี้เขาไม่เอาแล้ว
อ่ะฮะ เขาไม่ทำกันแล้วใช่ไหมคะ
ถูกไหมเดี๋ยวนี้เขาตามล่าด้วยอะไรกระบวนการดิจิตอลถูกไหมฮะ
เช่น
อ้าวเช่นใช้กล้องใช้อะไรจี
อ๋อจับเลยจับเรามาแฉกันเลยใช
พีเอส ถูกไหมฮะจับจับพิกัดถูกไหมฮะ แล้วเดี๋ยวนี้มันมีการอะไรพวกสืบสวนพวกตามทั้งหลายเหล่านี้ถูกไหมรู้ตำแหน่งพิกัดเลยด้วยอยู่ที่ไหน
่ โอ้โหตายแล้วไปไม่รอดว่างั้นเถอะ
เออเพราะฉะนั้น
ไปไม่รอด
เขาไม่เอาลักษณะแบบเดิมเมื่อเดิมเนี่ยเมื่อก่อนนี่ใช้วิธีการคาดคั้น
คาดแล้วคั้น
เออคือต้องให้ได้แล้วปรากฏว่าบางทีคาดนั้นไม่ยอมรับก็เลยต้อง
ไม่รับ
ประเภทตอนกลางคืนไงพอสามีหลับเพลินๆเนี่ยก็เรียบร้อยถูกไหมฮะ
อือฮึ อือฮึ ขนาดเพลินขนาดที่ไม่รู้ตัวเชียวเหรอเนี่ยผู้ชายพอหลับลึกขนาดนั้น
เอาคนเรามันก็ไม่รู้ได้มันก็เวลามันหลับลึกไง
โอ้ยโถน่าสงสารจังเลยนะแต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยเขา เขา ไม่ค่อยทำกันนะมีบางครอบครัว
เอออย่าไปทำเลยมันใช้ความรุนแรง
มีบางครอบครัวทั้งนั้นที่ที่คิดจะทำกันแบบนี้
เอออย่าเลย
แล้วพอมีรายหนึ่งมันลงข่าวหนังสือพิมพ์งับ
เออไปตามอย่างกันนะ
พาดหัวไม้
อืม
ทุกคนก็แบบผงาด
อืม
ก็ดีเหมือนกันนะทำให้ผู้ชายหลายบ้านเริ่มปรับพฤติกรรมของตัวเอง
เออนี่ช่วงต่อไปเป็นช่วงอย่างนี้ต้องคุยพี่แอ้จะเอาอะไรมาคุย
พี่อยากจะเห็นเวลานี้มันมีแบ่งชนชั้นกันเหลื่อมกันไปเหลื่อมกันมาแล้วก็ต่อว่าต่อขานกันอาจารย์ไปหยิบเรื่องชนชั้นอะไรที่มาพูดได้ไหมไฮโซโลโซ
นี่เออเดี๋ยว เอาเอาเอา
low class high class
ไฮโซก่อนเดี๋ยวเอาไฮโซก่อน คุยเรื่องไฮโซก่อน
ไฮโซนะเออเอามาพูดกันชัดๆไปเลยว่าทำไมจึงเป็นไฮโซหรือไม่โซกัน
เออไม่ใช่ไฮโลไฮโซก่อนไฮโซก่อน